เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยถ้าทำใบให้เยอะใบใหญ่ใบหนาใบสวยๆต้นสวยๆเนี่ยมันจะทำให้บ้าใบแล้วออกลูกยากนี่อันนี้จริงไหมคะ
อันนี้ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ครับทุกอย่างอยู่ที่การสะสมอาหารนะครับแล้วก็เรื่องของใบเนี่ยครับเป็นพื้นฐานของพืชอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือพืชอย่างทุเรียนเนี่ยครับเขามีโอกาสที่จะเจอเพลี้ยไฟไรแดงหรือว่าเพลี้ยจักจั่นฝอยทำลายใบได้ทุกช่วง
ค่ะ ค่ะ
ใบเยอะได้เปรียบแน่นอน
ค่ะ
คือใบยิ่งเยอะยิ่งช่วยในเรื่องของการคายน้ำของพืชได้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าการที่หลายคนบอกว่าทุเรียนใบสวยใบงามนะครับแล้วก็ใบเยอะเนี่ยนะครับทำให้ทุเรียนออกดอกยากนะครับหรือว่าติดผลผลิตยากเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผิดนะครับทุกอย่างอยู่ที่การสะสมอาหารนะครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคการบริหารจัดการเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของอากาศที่จะเป็นตัวแปรนะครับแต่เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนผ่านวิกฤตทั้งร้อนจัดนะครับฝนหนัก นะแต่นี่คือผลผลิตที่เขาได้